วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานวันครู เทศบาลนครตรัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งอ่านสารนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบเกียรติบัตรแก่ครูดีเด่น และกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีนายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครตรังกล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมโรงแรมวัฒนาปาร์ค อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรังโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนมีครูทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนเรามาในทุกช่วงวัย ทำให้เราเป็นคนดี มีวิชาความรู้ มีคุณค่าในสังคมถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นครูจึงเป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากในวงการการศึกษา เป็นอาชีพที่ถือว่ามีความอดทน เสียสละ อุทิศตน เพื่อส่วนรวม เพื่อการพัฒนาคนและพัฒนาชาติเป็นอย่างมาก โดยในครั้งนี้มีพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาลินีใจเอื้อ อาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์ตรัง มาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ของอาชีพครู ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้สำนักการศึกษาเทศบาลนครตรัง ได้กำหนดจัดงานวันครูให้สอดคล้องกับแนวทางของครุสภา โดยกำหนดจัดกิจกรรม ห้า ประเภท ประกอบด้วย กิจกรรมทางศาสนา พิธีรำลึกถึงครูบาอาจารย์ โดยมีพิธีปฏิญาณตน รวมถึงการกล่าวระลึกถึงพระคุณของครู กิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเป็นครูที่พึงประสงค์ กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติครูดีเด่น